ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่สามร้อยสิบสามการต่อสู้ของพรสวรรค์ ในเมืองโบราณไปจือไม่มีบ้านเรือนไม่มีถนนและไม่มีใครอาศัยอยู่ หลังจากที่ทุกคนเข้าไปในประตูเมืองพวกเขาก็เข้าสู่สนามประลองยุทธขนาดใหญ่โดยตรง พระเจ้าที่นี่คือเวทีศิลปะการต่อสู้แบบโบราณเหรอ ยิ่งใหญ่มาก เสียงร้องอันน่าตกใจดังก้องไปทั่ว บางคนที่มาที่เมืองไปจือเป็นครั้งแรกต่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้าพวกเขา ซูโม่เดินเข้าไปในเวทีศิลปะการต่อสู้ดวงตาของเขากวาดไปรอบๆและเขาก็ตกใจอย่างช่วยไม่ได้ ที่นี่เป็นเวทีศิลปะการต่อสู้โบราณขนาดใหญ่และสง่างามเต็มไปด้วยความผันผวนของบรรยากาศโบราณสัมผัสกับสิ่งนี้ราวกับว่ามาถึงยุคของตำนานโบราณ พื้นดินของเวทีศิลปะการต่อสู้เป็นอิฐสีขาวอมเทาไม่ใช่ทองหรือหยก แต่ความแข็งของมันเทียบได้กับอาวุธระดับสามทั่วไป เวทีศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดมีขนาดใหญ่ถึงร้อยไมล์มีแท่นต่อสู้สีดำห้าแท่นซึ่งสูงหลายสิบเมตรตรงกลาง แท่นต่อสู้แต่ละแท่นมีรัศมีห้าไมล์ในฐานะนักศิลปะการต่อสู้เขาสามารถต่อสู้ได้อย่างอิสระโดยไม่รู้สึก ความยับยั้งชั่งใจน้อยที่สุด มีการสร้างเสาหินสีขาวสูงห้าสิบเมตรที่ด้านหน้าแท่นต่อสู้ตรงกลางเสาหินถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนและแต่ละส่วนจะบางลงเมื่อขึ้นไป ส่วนแรกมีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตร ส่วนที่สูงที่สุดหนาเท่าแขนไม่ทราบว่าเสาหินนี้มีไว้ทำอะไร ลานประลองทั้งสี่ด้านเป็นแท่นชมที่อลังการและกว้างใหญ่มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าชั้นและสูงหลายร้อยเมตรล้อมรอบทั้งเวทีศิลปะการต่อสู้ ลานประลองยุทธดังกล่าวก็เพียงพอที่จะรองรับผู้คนนับล้านที่ชมการต่อสู้ไปพร้อมๆกัน แน่นอนว่าหากเป็นศิลปะการต่อสู้ทางจิตวิญญาณธรรมดาธรรมดาสายตาของเขาก็มีจำกัด เวทีศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดที่มีแท่นต่อสู้ห้าแท่นและอัฒจันทร์สี่เหลี่ยมนั้นงดงามและตระหง่าน สนามศิลปะการต่อสู้โบราณได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณประวัติศาสตร์ของสนามรบนั้นยาวนานกว่ากองกำลังใดๆในหงหยูถึงร้อยเท่า ผู้เฒ่าเหวยยืนข้างซูโม่และพูดว่าตอนนี้มันถูกจัดการโดยเทียนหยาไห่ เทียนหยาไห่เป็นผู้ควบคุมเวทีศิลปะการต่อสู้นี้หรือ ซูโม่รู้สึกประหลาดใจ ผู้เฒ่าเหวยส่ายหัวและพูดว่ามันไม่ใช่การควบคุมมันแค่สัญญาไม่มีใครสามารถควบคุมเมืองศักดิ์สิทธิ์ของไปจือได้ตั้งแต่สมัยโบราณ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเทียนหยาไห่ได้จัดการแข่งขันระดับแนวหน้าของแต่ละอาณาจักรและพวกเขาเป็นผู้ตัดสินเขียนโดยเทียนหยาไห่ ซูโม่พยักหน้าเมื่อได้ยินคำพูดนั้น และเขียนรายการสามรายการสำหรับบันทึกท้องฟ้าและเมฆที่ขายโดยเทียนหยาไห่ ศาลาเทียนหยาไห่ตามที่เขียนไว้ในคันชงเฟิงหยานลู่เป็นเพียงการดำรงอยู่เดียวในทวีปคันชงรองจากมหาอำนาจเก้าแห่งที่มีร้านค้าอยู่ทั่วทุกมุมโลก ซูโม่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้จัดการแข่งขันหนึ่งร้อยรายการนี้คือเทียนหยาไห่จริงๆในเวลานี้ร่างหนึ่งโหลได้ตัดผ่านช่องว่างและลงจอดบนแท่นต่อสู้ใจกลางเวทีศิลปะการต่อสู้ ในบรรดาผู้คนนับสิบสิบคนมีทั้งคนแก่และคนวัยกลางคนทุกคนมีลมหายใจเหมือนห้วงเหวและท้องทะเลอย่างถึงไม่ได้ ซูโม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นคือปรมาจารย์ว่านเต๋อที่ไปยังอาณาจักรเทียนหวนหวนเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อมอบตำแหน่งในการแข่งขันร้อยยิ่งใหญ่ ท่ามกลางผู้คนนับสิบสิบคนผู้นำเป็นชายชราที่มีใบหน้าเด็กมีใบหน้าที่สงบแต่รัศมีที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขาทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นสะท้าน ข้าเคยเห็นปรมาจารย์ จ้วง นักรบรุ่นก่อนนับไม่ถ้วนทำความเคารพเมื่อเห็นชายชราคนนี้ที่มีใบหน้าเด็ก แม้แต่ในกองกำลังระดับราชาทั้งเจ็ดขุมพลังในอาณาจักรดาวที่แท้จริงก็ไม่มีข้อยกเว้นและพวกเขาทั้งหมดก็คารวะ ยินดี ชายชราที่มีใบหน้าเหมือนนกกระเรียนและเด็กโบกมือ ซูโม่นี่คือรองหัวหน้าศาลาของศาลานายพลอยู่แห่งเทียนหยาไห่นักรบระดับสูงสุดระดับเก้าแห่งอาณาจักรดวงดาวที่แท้จริง ผู้เฒ่าเหวยพูดกับซูโม่ จุดสุดยอดของระดับที่เก้าของอาณาจักรดาวที่แท้จริง ซูโม่รีตาเมื่อได้ยินคำพูดความแข็งแกร่งแบบนี้ย่อมแข็งแกร่งมากในหงอยู่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของการดำรงอยู่ ในสนามรบรองหัวหน้าศาลาจ้วงเหลือบมองผู้ชมและผู้เสียงดังทุกคนค่ำแล้วทุกคนพักที่นี่ในคืนนี้พรุ่งนี้จะเช้าและการแข่งขันจะเริ่มขึ้น เสียงอันทรงพลังและไร้ขอบเขตดังก้องในสนามรบที่ว่างเปล่า ทุกคนสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพของพวกเขาให้ถึงขีดสุดได้ด้วยการพักค้างคืน หลังจากนั้นรองหัวหน้าศาลาจ้วงอธิบายกฎของการแข่งขันนี้สั้นๆและทุกคนก็พบที่พักผ่อน ผู้คนจากเกาะเฟิงหลิงนั่งลงในพื้นที่เล็กๆบนอัฒจันทร์ตะวันออก ซูโม่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ดวงตาของเขากวาดมองดูนักรบหลายแสนคนจากทั่วทุกมุมโลกแอบตกใจกับขนาดของการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบหนึ่งร้อยคน มีอัจฉริยะประมาณ สี่พัน คนที่เข้าร่วมการแข่งขันหนึ่งร้อยพรสวรรค์ในครั้งนี้ ฮงอยู่มีแคว้นเล็กๆยี่สิบเก้าแคว้นแต่ละแคว้นเล็กๆมีสามสิบแห่งหกแคว้นใหญ่แต่ละแคว้นมีสองร้อยแห่งและกองกำลังราชาเจ็ดแห่งแต่ละกองกำลังมีหนึ่งร้อยแห่งนอกจากนี้เทียนฮงในอาณาจักรยังมีอีกหลายสิบแห่งกองกำลังที่ค่อนข้างทรงพลังและแต่ละกองกำลังก็มีสถานที่หลายสิบแห่ง มีอัจฉริยะประมาณ สี่พัน คนซึ่งแต่ละคนเป็นผู้นำของกองกำลังของตนแข่งขันกันเพื่ออยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ซูโฮก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานซูโม่ก็ละความคิดที่ฟุ้งซ่านในหัวใจของเขานั่งขัดสมาธิบนที่นั่งกว้างขวางฝึกฝนต่อไปและรวมพลังดาบแห่งความเงียบเข้าไว้ ค่ำคืนเงียบสงัดและวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นและสนามศิลปะการต่อสู้ก็เริ่มเป็นที่นิยมอีกครั้ง ใต้อัฒจันทร์ด้านเหนือมีแท่นสูงซึ่งผู้พิพากษาของเทียนหยาไห่นั่ง เมื่อเห็นว่าท้องฟ้าแจ่มใสแล้วชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็ยืนขึ้นและประกาศเสียงดัง ชุดแรกของการประกวดร้อยผู้ยิ่งใหญ่การแข่งขันความสามารถ เริ่มเลย เสียงที่สง่างามและดังก้องกังวานไปทั่วเวทีศิลปะการต่อสู้โบราณ ทุกคนเงียบไปทันที ตามกฎของการแข่งขันการประกวดหนึ่งร้อยพรสวรรค์แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นการแข่งขันความสามารถ และส่วนที่สองคือศิลปะการต่อสู้ การแข่งขันที่เรียกว่าท้าทายหมายความว่าอัจฉริยะทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันจะทดสอบความสามารถของพวกเขาเป็นรายบุคคลและผู้ที่มีอันดับความสามารถอยู่นอกห้าร้อยจะถูกตัดออกโดยตรง ส่วนนี้เรียกอีกอย่างว่ารอบคัดออก ภาคนี้ค่อนข้างโหดถ้าความสามารถไม่สูงต่อให้แกร่งแค่ไหนก็โดนคัดทิ้ง อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้โดยทั่วไปจะไม่เกิดขึ้นผู้ที่มีพรสวรรค์ต่ำจะไม่สามารถแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เลย พูดตามตรงซูโม่รู้สึกประหม่ามากเกี่ยวกับส่วนนี้ แม้ว่าพลังการต่อสู้ของเขาไม่ธรรมดาแต่พรสวรรค์ของเขาอาจไม่จำเป็นต้องทำให้เขาติดอยู่ในห้าร้อยอันดับแรก แม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาจะถึงระดับที่สามของระดับปฐพีแล้วก็ตาม หลังจากที่ชายวัยกลางคนจากเทียนหยาไห่ พูดจบเขาก็บินไปที่ด้านหน้าของแท่นต่อสู้กลางและลงจอดใต้เสาหินสีขาวสูงห้าสิบเมตร เอาล่ะทุกคนที่เข้าร่วมมาเถอะนำกาดหยกที่เข้าร่วมออกแล้วทดสอบความสามารถของเจ้าทีละคน ชายวัยกลางคนตะโกนเสียงดัง ในชั่วอึดใจ ก่อนที่อัจฉริยะที่แข่งขันกันจะบินไปที่เสาหินซูโม่ก็บินลงจากอัฒจันทร์ ข้าไปก่อนนะขอรับ ชายหนุ่มร่างใหญ่ก้าวขึ้นมาก่อนเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับรายการการทดสอบของการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมหลายร้อยรายการและเขาสามารถวัดความสามารถในการฝึกฝนของนักศิลปะการต่อสู้ได้อย่างชัดเจนและเขาอยากลองทำดูมานานแล้ว ชายหนุ่มร่างใหญ่เดินไปที่เสาทดสอบและวางมือบนเสาทดสอบทันที ขณะแนบฝ่ามือของชายหนุ่มร่างใหญ่เข้ากับรายการทดสอบแปดส่วนล่างของรายการทดสอบก็สว่างขึ้นด้วยแสงสีฟ้าในทันใด ทันใดนั้นตัวละครเล็กๆ สองสามตัวก็ปรากฏขึ้นบนกาดหยกของการแข่งขันในมือของชายหนุ่มร่างกำยำ ระดับแปดของระดับสีเขียว พรสวรรค์ระดับแปดของระดับสีเขียวความสามารถของบุคคลนี้แข็งแกร่งมาก ไม่เลว พรสวรรค์ของบุคคลนี้อยู่ในห้าร้อยอันดับแรกไม่มีปัญหา เมื่อเห็นชายหนุ่มร่างกำยำกำลังทดสอบระดับพรสวรรค์ผู้คนมากมายบนอัฒจันทร์ก็กระซิบ พรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ของนักศิลปะการต่อสู้แบ่งออกเป็นเก้าระดับ ซึ่งสอดคล้องกับเก้าสีจากต่ำไปสูงได้แก่แดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงทองและสีรุ้ง ในแต่ละระดับมีสิบระดับและส่วนของรายการทดสอบแสดงถึงระดับ บุคคลนี้ทำให้รายการทดสอบสว่างขึ้นแปดรังสีสีฟ้า ดังนั้นพรสวรรค์ของเขาจึงเป็นสีฟ้าอันดับที่แปด เมื่อสิ้นสุดการทดสอบของบุคคลนี้อัจฉริยะที่แข่งขันกันจำนวนหนึ่งก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อทำการทดสอบ หยุนเจี้ยนคงแห่งเทียนเจี้ยนเหมินมีความสามารถระดับเจ็ดของอันดับสีเขียว พรสวรรค์ของฮานยี่เจี้ยนคืออันดับสองของอันดับสีน้ำเงิน ความสามารถของเจียหยวนจี้คือระดับสีน้ำเงินที่สาม บางคนที่เข้าร่วมหนึ่งร้อยอันดับแรกในปีที่แล้วมีความชัดเจนมากเกี่ยวกับความสามารถของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงทำการทดสอบอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าเมื่อชวนจิงเถียนก้าวขึ้นไปทดสอบ ซูโม่ก็หรี่ตาลงเล็กน้อยแต่เขาต้องการดูว่าพรสวรรค์ของชวนจิงเถียนเป็นอย่างไร ฮึม ชวนจิงเถียนวางฝ่ามือบนรายการทดสอบและรายการทดสอบก็สว่างขึ้นด้วยแสงสีน้ำเงินและรายการทดสอบสิบรายการสว่างขึ้นทั้งหมดห้าครั้ง พรสวรรค์ของชวนจิงเถียนระดับสีน้ำเงินที่ห้า พรสวรรค์ขั้นห้าระดับสีน้ำเงินคนผู้นี้เป็นใครพรสวรรค์แข็งแกร่งมาก พรสวรรค์ของเขาเหนือกว่าเจียหยวนจี้จริงๆบนแท่นชมก็มีเสียงอุทานขึ้น ชวนจิงเถียนไม่มีชื่อเสียงในฮงหยูแต่ความสามารถของเขาเหนือกว่าเจียหยวนจี้ซึ่งอยู่ในอันดับที่สี่สิบเก้าในรายชื่อหนึ่งร้อยอันดับแรก บทที่สามร้อยสิบสี่การทดสอบ ชวนจิงเถียนทดสอบพรสวรรค์ระดับห้าสีน้ำเงินซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกเล็กน้อยในเวทีศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด หากอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงคนอื่นทดสอบความสามารถประเภทนี้ทุกคนจะไม่แปลกใจ แต่ชวนจิงเถียนเป็นคนที่ไม่รู้จักในฮงหยู หลายคนจำชวนจิงเถียนอย่างลับๆบางทีในขั้นต่อไปของการต่อสู้ชวนจิงเถียนอาจเป็นคู่แข่งของพวกเขา บนเวทีการรับชมผู้อาวุโสและศิษย์ของก่อเฟิงหลิงก็เบิกตากว้างทันทีเมื่อเห็นชวนจิงเถียนทดสอบพรสวรรค์ระดับสีน้ำเงินอันดับที่ห้า มันเป็นพรสวรรค์ระดับห้าสีน้ำเงินจริงๆผู้อาวุโสคนแรกสูดหายใจเข้าลึกๆในขั้นต้นเขาเดาว่าพรสวรรค์ของชวนจิงเถียนอาจอยู่ที่อันดับที่เจ็ดหรือแปดของอันดับสีเขียวแต่ตอนนี้ผลลัพธ์นั้นเกินความคาดหมายโดยสิ้นเชิง พรสวรรค์อันดับที่ห้าระดับสีน้ำเงินนั้นไม่ได้เลวร้ายไปกว่าอัจฉริยะที่อยู่ในสามสิบอันดับแรกในหนึ่งร้อยอันดับแรก รายการทดสอบพรสวรรค์โบราณนี้ผู้ที่ทดสอบพรสวรรค์คือพรสวรรค์ที่ครอบคลุมของนักศิลปะการต่อสู้ไม่เพียงแต่พรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงพรสวรรค์ทางกายภาพ พรสวรรค์ทางจิตวิญญาณและความสามารถอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการต่อสู้ด้วย ความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งสามารถส่งผลต่อผลการทดสอบ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าพี่อาวุโสชวนจะมีความสามารถระดับห้าสีน้ำเงินมันน่าทึ่งมาก ห้าห้าห้าพรสวรรค์ของพี่ชวนน่าจะติดสี่สิบอันดับแรกของหงอยู่ทั้งหมด ห้าห้าพรสวรรค์ของรุ่นพี่ชวนไม่สามารถเทียบได้กับซูโม่เลยซูโม่ต้องโชคดีแน่ๆเขาได้รับการผจญภัยบางอย่างและการฝึกฝนของเขาสามารถพัฒนาได้เร็วมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้ศิษย์เทียนเหมือนบางคนก็หัวเราะออกมาทุกคนยิ้มราวกับว่าคนที่มีพรสวรรค์ระดับห้าสีน้ำเงินเป็นตัวของตัวเอง การแสดงออกของผู้เฒ่าเหวยผู้เฒ่าคนที่สองหวังหุ้ยและคนอื่นๆดูสง่างามขึ้นเล็กน้อย พรสวรรค์ของชวนจิงเถียนน่ากลัวมากกล่าวได้ว่าทั่วทั้งอาณาจักรเทียนหยวนแม้แต่เจ็ดอาณาจักรของหยานหนานก็ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบพรสวรรค์ของชวนจิงเถียนได้ ด้วยความสามารถดังกล่าวภายในสิบปีจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะก้าวไปสู่อาณาจักรแห่งดวงดาวและความสำเร็จในอนาคตนั้นไร้ขีดจำกัด ผู้อาวุโสบางคนที่เป็นกลางในเกาะเฟิงหลิงทุกสายตาเป็นประกายในขณะนี้โดยแอบคิด ด้านล่างด้านหน้ารายการทดสอบชวนจิงเถียนก็ตกใจกับผลการทดสอบของตัวเองเช่นกัน ทันใดนั้นหัวใจของเขาก็เบิกบานและเขาเพิ่งเปลี่ยนใจและรู้ว่าทำไมเขาถึงมีพรสวรรค์สูงเช่นนี้ แม้ว่าพรสวรรค์ด้านจิตวิญญาณการต่อสู้และพรสวรรค์ด้านพลังวิญญาณของเขาจะไม่อ่อนแอแต่ก็ไม่สามารถบรรลุถึงระดับดังกล่าวได้อย่างแน่นอนจะต้องเป็นสาเหตุของการหยดเลือดมังกรนั้นๆแต่โดยพื้นฐานแล้วร่างกายของเขาได้พัฒนาให้ดีขึ้น ในขณะนี้ชวนจิงเถียนเต็มไปด้วยความมั่นใจและจิตวิญญาณที่สูงส่งนอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขาแล้วเขายังดึงดูดความสนใจของนักรบหญิงสาวจำนวนมากในทันที ทันทีชวนจิงเถียนหันกลับมาและเดินกลับโดยผ่านซูโม่รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของชวนจิงเถียน ซูโม่ข้าตั้งหน้าตั้งตารอว่าเจ้าจะวัดความสามารถแบบไหนหากเจ้าไม่สามารถติดหนึ่งในห้าร้อยอันดับแรกและตกรอบแรก ชวนจิงเถียน หัวเราะติดตลก แม้ว่าข้าจะเป็นพรสวรรค์ระดับสีแดงที่ต่ำที่สุดแต่ความแข็งแกร่งของข้ายังสามารถบดขยี้เจ้าได้ ซูโม่ยิ้มอย่างเหยียดหยาม ฮึม ข้าไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร เมื่อชวนจิงเถียนได้ยินคำพูดเขาก็พ่นลมอย่างเย็นชาและในทันทีเขาก็ไม่สนใจที่จะสนใจซูโม่อีกต่อไปและกลับมาที่อัฒจันทร์โดยตรง ศิษย์ที่เข้าร่วมทั้งหมดทำการทดสอบต่อไปและความสามารถของทุกคนไม่ได้อ่อนแอและพรสวรรค์ที่ต่ำที่สุดล้วนมีพรสวรรค์ในระดับสีเขียวอันดับสอง หลังจากนั้นไม่นานหัวหลิงเจ้าชายหัวหยุนก็ขึ้นมาบนเวทีกดรายการทดสอบแล้วหันหลังเดินออกไป หัวหลิงได้ทำการทดสอบไปแล้วหนึ่งครั้งในครั้งที่แล้วเขารู้ระดับความสามารถของเขาอย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ดูมันมากนัก ขณะที่หัวหลิงหันหลังกลับทันใดนั้นแสงสีน้ำเงินอันวาววับก็ปะทุขึ้นจากรายการทดสอบแสงสีน้ำเงินเริ่มสว่างขึ้นจากส่วนแรกของรายการทดสอบไต่ขึ้นอย่างรวดเร็วและเพิ่มขึ้นไปยังส่วนที่เก้าในชั่วพริบตา พรสวรรค์ระดับเก้าสีน้ำเงิน บนอัฒจันทร์ผู้ชม ได้เกิดระเบิดอย่างกระทันหันและบางคนที่ไม่ทราบผลการทดสอบครั้งสุดท้ายของหัวหลิงก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ แม้แต่นักรบหลายคนที่รู้ระดับพรสวรรค์ของหัวหลิงก็ยังตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นผลการทดสอบของระดับสีน้ำเงินที่เก้าอีกครั้ง ตามที่คาดไว้ขององค์ชายหัวหยุนการดำรงอยู่อันดับที่สี่ในรายชื่อยอดเยี่ยมร้อยรายการสุดท้าย พรสวรรค์นั้นน่ากลัวเกินไปถ้าไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวของโอวูฉวงเขาน่าจะได้รับรางวัลที่หนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับแรกของปีนี้ ระดับพรสวรรค์ของวูเฉิงอยู่ในระดับเดียวกับเขา ดังนั้นมีเพียงโอหวูฉวงเท่านั้นที่สามารถทำให้เขามั่นคงได้ ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้แอบประหลาดใจกับพรสวรรค์อันทรงพลังของฮั่วหลิง ฮั่วหลิงเริ่มต้นและอัจฉริยะคนอื่นๆในหนึ่งร้อยรายชื่อเพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อทดสอบ ตัวน้ำมู่ยิงระดับสีน้ำเงินที่เจ็ด โม่ยูระดับสีน้ำเงินที่เจ็ด ฮันเชียนระดับสีน้ำเงินที่แปด พรสวรรค์ได้รับการทดสอบอย่างต่อเนื่องและทุกคนมีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งยกเว้นบางคนมีแปดคนที่มาถึงอันดับที่หกของระดับสีน้ำเงินและมากกว่ายี่สิบคนที่ถึงขั้นที่ห้าของอันดับสีน้ำเงิน คนอย่างเฟิงซิ่ว จีเสวียฮัน เล้งหยุนเฟิงเป็นต้น มีความสามารถได้กว่ามีเพียงพรสวรรค์ระดับสีน้ำเงินอันดับหนึ่งเท่านั้น ห้าห้าความสามารถทั้งหมดนั้นดี ในขณะนี้โอวูชวงหัวเราะเบาๆและเดินไปที่รายการทดสอบ ข้าเห็นมือซ้ายของเขาอยู่ด้านหลังค่อยๆยื่นมือขวาของเขาไปติดกับเสาทดสอบสีขาว แสงสีน้ำเงินพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพุ่งไปที่อันดับที่สิบสูงสุดในครู่หนึ่งแล้วตกลงมาที่อันดับแรกอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้แสงสีน้ำเงินก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเปลี่ยนเป็นแสงสีม่วงในทันที พรสวรรค์อันดับหนึ่งระดับม่วง เกิดความเงียบขึ้นอย่างกระทันหันในหมู่ผู้ชมและจากนั้นมันก็ระเบิดดังปัง น่าทึ่ง พรสวรรค์อันดับหนึ่งระดับม่วง คุ้มค่าที่จะเป็นคนแรกในรายชื่อหนึ่งร้อยอันดับแรกของฮงหยูราชาแห่งฮงหยู ระดับความสามารถแบบนี้ดูถูกฮงหยูจริงๆเป็นผู้นำ ทุกคนประหลาดใจที่นักรบหนุ่มจำนวนมากที่มาชมการต่อสู้แสดงความอิจฉาริษยาและชื่นชมในสายตาของพวกเขา ซูโม่ก็ตกใจเล็กน้อยเช่นกันพรสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและไม่มีใครเทียบได้นี้เหมือนกับชื่อของเขาจริงๆและเขาภูมิใจในความเหนือชั้นในหงหยู โอวูชวงหัวเราะเบาๆหันหูหนวกไปที่เสียงต่างๆของความประหลาดใจและการสนทนารอบๆตัวเขาหลังจากหดฝ่ามือเขาก็บินกลับไปที่ขาตั้งในสายตาของผู้คนทั้งหมด สภาวะจิตใจของโอวูชวงไม่ได้ผันผวนแต่อย่างใดตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่เขาไออยู่ด้วยความชื่นชมยินดีและตกตะลึงจากคนรอบข้างเขาเบื่อที่จะได้ยินคำชมเชยและสรรเสริญทุกประเภท คนอื่นชื่นชมเขาชื่นชมเขาและยกย่องเขาซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องของเขา คงจะแปลกถ้าคนอื่นๆหันมาหูหนวกกับเขา วูเฉิงฮัวหลิงฮงชิงเทียนและคนอื่นๆล้วนรู้เกี่ยวกับความสามารถของโอวูฉวง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แปลกใจ หลายคนมองไปที่หลังของโอวูฉวงและหายใจเข้าลึกๆพรสวรรค์นั้นแข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่าพลังต่อสู้จะแข็งแกร่งอย่างแน่นอน หลายคนคิดอย่างนั้นในใจและแต่ละคนก็ปลอบโยนตัวเอง จิวเหม่เจ้าต้องเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเจ้าสามารถไปทดสอบได้และเจ้ายังสามารถระงับความภาคภูมิใจของพี่ชายของเจ้าได้ฮงชิงเทียนกลับมาที่ขาตั้งและยิ้มให้กับผู้หญิงที่ปิดหน้านางด้วยผ้าคลุมสีขาวข้างๆนาง ฮ่าฮ่า พี่หกถ้าอย่างนั้นข้าจะลองดู ผู้หญิงที่ผ้าคลุมหน้าสีขาวเปล่งเสียงหัวเราะเบาๆราวกับกระดิ่งสีเงินจากนั้นนางก็แสดงร่างของนางเหมือนนกนางแอ่นบินและบินไปที่รายการทดสอบฮงชิงเทียนมองไปที่ด้านหลังของผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมสีขาวเหลือบมองโอหวูฉวงที่ยืนอยู่ตรงข้ามและหัวเราะอย่างลับๆในใจ โอหวูฉวงมาดูกันว่าการแสดงออกของเจ้าจะเป็นอย่างไรฮงชิงเทียนรู้ดีถึงความน่ากลัวของพรสวรรค์ของพี่สาวคนที่เก้าของเขาไม่เช่นนั้นจักรพรรดิผู้เป็นพ่อของเขาคงไม่ส่งน้องสาวคนที่เก้าไปที่ชวนอยู่ซึ่งห่างไกลเมื่อนางยังเด็กมากณจุดนี้มีรุ่นก่อนไม่มากในรายการทดสอบ ซูโม่ยกฝีเท้าขึ้นและเดินไปที่เสาทดสอบ ในเวลานี้ทันใดนั้นสายลมก็พัดมาและกลิ่นกายตามธรรมชาติอย่างกล้วยไหมก็พลิ้วไหว ทันใดนั้นผู้หญิงที่สง่างามและอ่อนโยนในชุดสีขาวก็เข้ามาใกล้ซูโม่